โอ้ปลาคอนะครับ ปลาคอนะครับผม โอเคครับผม อะไรนะครับ โอ้อะไร โอ้ อะไรครับ โอ้ ปลาตัวนี้ โอ้ปลาคอครับโอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเบ้ายามอีสานซิตี้ครับผม สวัสดีกันตอนค่ำๆนะครับ นี่เบ้ายามสิพาไปยามเบ็ดนะครับผม ผมใส่ไว้ตอนแรงๆนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับก็มาถ่ายทำตอนไปยามน้ำกันเลยนะครับผม เป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับ ประมาณ30กว่าหลังนะครับผมไปเลยครับผม เพิ่นกำลังดำไม้นะครับ เป็นน้ำไม้แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็จะเป็นน้ำท่วมนะครับผมเบ้ายามที่ใส่แผงเสร็จแล้วครับ ไป มาน้องมาขึ้นนี่เหมือนกันครับ ยามมาเรื่อยนะครับผม ยังไม่มีวี่แววนะครับ ทางนี้ที่เป็นตึงๆ ยังถือว่าเนี่ย อู้ ปลาตัวนี้ อู้ปลาคอครับโอ้ <laughs> ว่ามาถึงนะครับ ไอช่อนครับตัวแรกแห้งมานะครับผม เอาจนได้นะครับ หนึ่งตัว โอ้เหยื่อใส่เดือนนะครับผม โอ้ โดนกัดมือนะครับ เป็นแผลเล็กน้อย ไปกันต่อครับผม ทางนี้เพิ่นก็บ่ได้ดำนานะครับผมเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมมืด เหยื่อก็บ่หมดนะครับ โอ้น้ำเย็น มาปลาเข่าแท้โอ้เหยียบเบ็ดเหยียบเบ็ดเหยียบเบ็ด โอ้ยปลาติดเบ็ดโอ้ โอ้ปลาคอครับ วานบ่ติดน้ำเย็นพาพอดี เพื่อมีอีกตัวนึงนะครับผมโอ้ ตัวที่สองนะครับ เพิ่มมาเป็นตัวที่สองครับผมโอ้ใส่งามเลยนะครับ อู้เอาละครับเอาละครับ เป็นดินเมื่อกี้ป๊อด อยู่ปะครับผม น้ำมันคุ้นนะครับ อู้อะไร อู้โอ้ อะไรครับ โอ้ โอ้โห ไหลใหญ่นะครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม โอ้ โอ้ เกือบบ่ได้นะครับ <laughs> ดินแห้งนะครับผมปลาไหลติดใหม่ๆนะครับ ถ้าพ่อเนี่ยตายเนี่ยโอ้ สู้กันนี่ยาวนะครับผมเพราะว่าปลาไหลมันแห้ง เพิ่มมาอีกนะครับผมตัวที่สามนะครับไอ้ไหลใหญ่ โอเคนะครับผม โอ้บังเวทผมบ้าน มันนี่ปุ้ย ยามกันไปต่อนะครับผม ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับผมบรรยากาศ อีสานบ้านนาเขานะครับ หลังนี้เป็นดึงๆนะครับ หมูบนะครับ โอ้อะไรนะครับ วานมาถือกันนะครับผม น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นปลาไหลปลาไหล โอ้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม หนึ่งตัว ปีนี้ฝนดีนะครับผม ปูปลากบน้อยกระไรนะครับ ผู้ใดมีโอกาสนะครับผม แวะมาใส่เบ็ดน้ำกันนะครับ ปีนี้น่าจะโอเคนะครับอู้นี่ครับกบ ว่าเลี้ยงกบ เพิ่มมาอีกตัวหนึงนะครับผม กบหนึ่งตัวครับ ครับสรุปผลงานขึ้นนี้นะครับผม ก็ได้มาหลายเติบนะครับ ได้ถึงปลาคอได้ถึงปลาไหลนะครับผม บ้าใหญ่มันเทมั้งนะครับผม ได้สักนี้ก็ถือว่า <laughs> สุดยอดนะครับโอเคนะครับ สำหรับปลาธรรมชาตินะครับปลาแห้งแม่น้ำเขา ไอช่อนไอช่อน กบน้อยตัวนึงครับ กบน้อยตัวนึงครับผม ว่าได้หักขาผมค้างแล้วก่อน ครับประมาณนี้นะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผม พอกันตอนเช้านะครับจังจะไปกู้เบ็ดน้ำกันอีกนะครับ มองตอนเช้าเขาสิหมานสำเร็จนะครับผม โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับมากู้เบ็ดน้ำกันนะครับเช้านี้สิหมานเอาหมานกันเหมือนกันนะครับผมเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเช้านี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับผม อ๋อจุลี่ยามก้อนแล้วครับ ถือว่าจุลี่ นี่ยังถือว่า โอ้ปลาคอนะครับ ปลาคอนะครับผม จุลี่ยามก้อนวะ จับว่าเป็นยามก้อนติจุลี่ ตัวแรกแห้งมันนะครับ ไอช่อนหนึ่งตัวนะครับ ประเดิมหลังแรกเลยนะครับ <laughs> ดูลี่ยามก่อนเลย ยามมันต่อนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ไปกันต่อ ไปเลยลิ เฮ้ย เอ้ยบ่ถือบ่ถือบ่ถือ ไปไปย่าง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  โอ้หลังนี้นะครับ หลังนี้จมเลยนะครับ เบ็ดจมเลยนะครับผม มาเบิ่งกันครับ ถือหรือไม่ถือนะครับ เบ็ดจมเลยเบ็ดจมเลยนี่ยังถือว่า โอ้ย ร่องรอยการหลุดนะครับ ไม่ถือครับผม หลังนี้เป็นเกี้ยวนะครับ ยังถือวน เป็นเกี้ยวนะครับ โอ้ปลาคอนครับ โอ้ เอา เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับผม เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ไอช่อนไอช่อน โอ้โซนี่ก็โอเคนะครับผมได้2ตัวแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าก็เย็นสบายนะครับผม ด้านนี้จะเป็นป่าเขาไม้นะครับผมดำไม่ไหม้นะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วม นะครับเขาที่ว่านไว้มันตายนะครับเลยเอาก้านะครับผมมาดำ เอาหลังแรกนะครับผมโอ้ดึงนะครับ อยู่บน โอ้ น้อยหลุดอีกแล้วนะครับ ร่องรอยการหลุดนะครับผม ส่วนมากผมว่าจะเป็นปลาไหลนะครับ เพราะว่าปลาไหลมันออกมาจากห้วยเทิงนะครับ ปลาข้อนี่ก็สิบ่เท่าใดดอก พอได้กินนะครับ กับบ่แน่นะครับ <laughs> เพราะว่าปลาบืนมันก็สิออกสู่ปลาแล้วครับ <laughs> เอาไปกันต่อครับผม อากาศตอนเช้าๆโอ้ข้างหลังนี่ครับ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเห็นแต่ตัวนะครับผม นะครับ ปลาไหลนะครับผม ครับเหมือนกันครับ เกี่ยวกอเข้าโอ้ เข่าพันแห้งดำไหม <laughs> เกี่ยวกอเข่าพันอีก โอเคครับผม อะไรนะครับโอ้ ตัวนี้ใส่งามๆนะครับ เพิ่มอีกตัวนึงนะครับ กินเล็กนะครับผมต้องไปพาอยู่บ้านนะครับ ปลาไหล ใส่สวยๆแล้วนะครับผม ตัวที่สาม ยามมันต่อครับ ครับผมก็กู้เรียบร้อยนะครับผม กู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ ผลงานเช้านี้นะครับผม ก็ได้ปลาควา สองตัวนะครับปลาไหลตัวหนึ่งครับถือว่าโอเคนะครับ ตัวงามนะครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็มาอยู่นะครับเช้านี้ก็ประมาณปานใด พายุกำลังมาอีกนะครับผมช่วงนี้พายุเข้าก็บ่ได้นิ่งนะครับกับวันออกดีปานใดนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกเรื่อยๆนะครับ <laughs> มดมือมดคืนนี่แหละน้ำก็ไหลโอ้ฝนเข้าก็น้ำท่วมนะครับ ครับ คลิปนี้ครับผมเบาอย่างปฏิลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมอีสานซิตี้เพื่อเป็นกำลังใจเบาแยมในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เบาแยมขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ